ในเมืองที่เต็มไปด้วยตึก การจะหากิจกรรมฮีลใจสำหรับคนเมือง คงหนีไม่พ้นการวิ่งหาธรรมชาติ แต่สำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ มีกิจกรรมฮีลใจที่ต่างออกไป จะเป็นอะไรนั้นเราไปติดตามกันดูกันเลยดีกว่าค่ะ
เอาละค่ะ อยู่กับนุ่นนะคะ แล้วก็แขกรับเชิญของเราเทปนี้นะคะ ก็ได้แก่เย่พี่โค้ดดี้ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอุ้ยพอเป็นทำเป็นของฝั่งนี้ดูจริงจังเนาะ
relax จริงจังเหรอคะ
ดูเป็นแบบเป็นผู้เป็นคนนะไอ้าย
เออ
เขาดูเป็นผู้เป็นคนกว่าเราเยอะเลย เราดูแบบอีลังอีเหลือมากเลยกองเราดูแบบดูดีมากเลยครับกองเป็นกองที่ดูดี
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
กอง
เป็นไงบ้างพี่โค้ดดี้ช่วงนี้งานเยอะไหมคะ
ยุ่งครับช่วงนี้ยุ่งๆหน่อยเพราะว่าปกติพวกงานแนวเนี้ยมันก็จะเป็นงานปลายปี
อ่า
ที่มันจะมีอะไรเข้ามาเยอะแยะหน่อย
ใช่ใช่
และปีนี้ก็เป็นปีที่คิดว่าทุกคนก็อยาก comeback อะเหมือนกับมันเบื่อกันมานานแล้วมา2-3 ปีทุกคนก็อยากทำอยากจะมีอะไรไอเดียมันก็เยอะไปหมด
อ่าฮะ
มันก็มีแต่คนอยากทำเราคนดูลูกค้าอะไรก็ enjoy กันหมด
โอเคทำอะไรอยู่บ้างตอนนี้ โปรเจกต์ที่ดูอยู่รายการโอ้โหเยอะมาก
เวลาถามว่าทำอะไรอยู่แต่มันก็เหมือนคนคนหนึ่งที่อยากทำหลายอย่าง
อ่าฮะ
แต่ถ้าจะเห็นจากที่วันนี้คุยกันก็น่าจะเห็นภาพก็คือทำพวกรายการออนไลน์เยอะครับ
ค่ะ
ทำช่องเยอะแล้วก็จริงเราทำหลายอย่างมาก
ไม่เป็นไร วันนี้เราพักเรื่องงานก่อน เรามาคุยกันเรื่องกิจกรรมฮิวใจของพี่ดีกว่าครีเอทีฟบอกว่าพี่โคดี้มีกิจกรรมฮิวใจที่แบบเฮ้ยมันแปลกดี แล้วเหมาะกับคนเมืองมาก
จริงๆมันเรียกว่าปรับไอ้สิ่งนี้ให้มันเหมาะกับคนเมืองดีกว่าสิ่งนี้มันถ้ามันไม่ใช่คนเมืองมันจะสนุกกว่า
อ๋อเหรอเออเออ
จริงหรือถ้าเป็นคนที่มีเวลาทำงานแบบคนปกติ
อืม
จะดีกว่าแต่นี่เป็นคนที่ทำงานตั้งแต่เมื่อก่อนเลยครับกลายเป็นคนที่ทำงานเสร็จตี
เออ
3ตี 4อะไรเงี้ย
เออ
มันทำให้กิจกรรมมันถูกบีบให้เหลือไม่กี่อย่าง
อืม ซึ่งเป็นสิ่งนี้ ไปดูกัน
ไปกันนะไปนะ
ไปทำอะไร
จริงๆอันนี้เรียกว่าเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วใช่ไหมคะ
ชอบเดินดูขนม ดูอะไรแบบเนี้ยดูขนมชอบไหมชอบเดินดูอะไรอย่างเงี้ย
ก็เพลินๆนะแปลกนะคะเออ
น่ารักเลย บางที ไม่ต้องกินก็ได้ครับแค่ดูก็พอละแต่จริงๆอ่ะจะมีเทคนิคหนึ่งที่ชอบก็คือเวลามาจะมากับน้องเยอะน้องๆที่ออฟฟิศเป็นคนชอบเลี้ยงข้าว เลี้ยงขนมน้องคือจริงไม่ใช่หรอกเราอยากกินหลายอย่าง
เออ
การที่เราเลี้ยงข้าวคนทำให้เราสั่งได้หลายอย่างสมมติเราอยากกินอะไรใช่ไหมเราก็เอ้ยเดี๋ยวพี่บีกินตรงคีบหน่อยที่เหลือกินอะไรกินเลย
อ่า
แล้วอายุเรามันไม่ได้กินแบบอ้ำอ้ำไงต้องแบบ
ใช่ แล้วเราก็ happy เนอะเห็นเด็กเขากินแล้วก็แบบเฮ้ยอร่อยอะไรอย่างเงี้ยอืม
ผมมีความสุขมากครับ
แสดงว่าเป็นคนสรรหาของกินอยากลองนู่นลองนี่
ใช่
เป็นมาตั้งแต่เด็กไหม
เป็นตั้งแต่เด็กถ้าแต่จำความได้คือเป็นคนที่ชอบดูนู่นดูนี่อย่างเงี้ย
อืม
เวลาดูจะแบบแต่ว่าคนอื่นเขาจะดูของที่อยู่ตรงตู้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
แต่เนี่ยจะเป็นคนที่นิสัยคือจะไปดูครัวเลย
โอ้เหรอ
แต่ไอ้ตู้นี่เขาใช้ตู้อบอะไรอ่ะทำไมเขาใช้อะไรแบบเนี้ย
เออ เออ
ทำไมอย่างเงี้ยทำไม station เขาทำอะไรได้บ้างในเนี้ยอันนี้เขาได้แค่อุ่นใช่ไหมแล้วเนี่ยตู้เย็นเขาแช่อะไรตรงนั้นน่ะ
เออ
คือชอบดูเหมือนเด็กๆเวลาเขาไปดูงานพวกเคยเห็นพวกดิสนีย์โชว์อะไรไหมครับที่มัน
เคยเห็นอ่า
มีมิกกี้เมาส์มีอะไร
อ่าฮะ
มันก็จะมีเวทีที่มีจอหรืออะไรแล้วก็มี
เออเออ
คนในพิธีกรแล้วก็มีไฟ
ใช่
แต่เนี่ยจะชอบเป็นเด็กที่วิ่งไปข้างหลังแล้วไปนั่งดูว่าแผงนี่มันเป็นอะไร
อ๋อ อ๋อ
ไอ้คนใส่ชุดมันตอนมันถอดเป็นไงวะ
เออดูเบื้องหลัง
ใครรันคิวแบบตั้งแต่เด็กมันชอบมันความสนุก
<chuckles> อืมอืมอืมนี่
ชอบแอบดูอะไรแบบเนี้ย
หรอนี่คือเหตุผลที่เราทำงานเบื้องหลังมาก่อนด้วยป่ะคะ
คิดว่าส่วนหนึ่งเลยคือชอบทำงานเบื้องหลังชอบดูขั้นตอนการผลิตชอบดูว่าใครทำอะไรจากอะไรอันนี้เป็นสิ่งที่ชอบมากเลยตั้งแต่เด็กเลยไม่รู้ตัว เราเข็นรถเข็นก่อนเพราะว่าต้องเป็นตัวที่ติด GoPro ไว้
ใช่
สำหรับทีมงานจะรู้ว่าต้องเป็นตัวที่มี GoPro นี่ใช่ไหมเราสอง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องใช่
เข็นให้ผมเข็นให้ผมเข็นให้
อ่ะมาเลยค่ะพี่โคดี้นำ
ไป
มากิจกรรมโปรดของพี่คือ
ก็นี่แหละครับชอบเดินเดินตลาดเดินซูเปอร์
อืมอืม
ชอบไหม
ชอบนะมันเพลินดีอ่ะ
เนี่ยที่เล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนทำงานเสร็จคือจะเสร็จงานประมาณแบบตี 2ตี 3ตี 4
ค่ะ
แล้วมันจะไม่ได้มีอะไรทำอีกแล้วนอกจากเดินอย่างเงี้ยฟู้ดแลนด์
ฟูดแลนด์24 ชั่วโมงอ่ะถูก
วิลล่า 24 คิดภาพออกใช่ไหมฮะ
นึกภาพออก
มันก็จะเป็นที่ที่แบบเหมือนเดินได้
อืม
อันนี้คือที่ที่แบบผมชอบเดินมากสุดกับอีกอันนึงที่ชอบคือถ้าบางทีมันไหลไปตี 5 6 โมงเราจะไปตลาดเช้า
โอ้เหรอโหดมาก
ไปกินข้าวแกงแล้วนอน
ตลาดเช้า โอ้เหรอโอ้ยดีจังเลยอ่ะเออ
ตลาดเช้านี่คือดีเหมือนกันครับก็คือสองแบบ ถ้าเดินตลาดเช้าคือไปกินข้าวแกงไปกินขนมแปลกๆขนมไทยอ่ะ
อ่ะ อ่ะฮะ
ขนมกล้วยขนมอะไรเงี้ยแล้วก็นอนแต่ถ้ามาแบบนี้จะมาดูอย่างเงี้ยก็
เออ โอ้โห
happy แล้วครับ
อ๋อดูเนื้อทำอาหารไหมคะ เข้าใจว่าพี่เป็นคนชอบกินด้วยคนชอบกินมากกว่าชอบทำอาหาร
ทำครับแต่เดี๋ยวนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาทำ
เออ
เมื่อก่อนมันเหมือนกับก่อนหน้านี้ชีวิตมันไม่ได้เร่งรีบขนาดเนี้ย
อืมอืมอืม
มันไม่ได้งานมาเยอะขนาดนี้มันก็จะมีเวลาแบบมาดูอะไรเงี้ยแล้วก็ทำซื้อไปตอนตี
อ่า
2กลับไปทำตี 3ตี 4ตี 3ตี 4ทำกับข้าวอยู่เลยนะ
จริงเหรอ อ๋อเหรอ
เราทำเหมือนเอเจนซี่โฆษณาใช่ไหมทีนี้เหมือนเราเป็นแบบเราก็จะทำงานโดยเวลาปกติของชาวบ้าน
อ่า
8-9 โมงแต่พวกแก๊งเพื่อนที่เป็นพวก
อืม
creator ด้วยกันเนี่ย
เออ
เขาจะเป็นนักดนตรี
เออฮะ
เขาจะเลิกงานจากผับดึก
อ่ะ
เสร็จแล้วกะที่เราเจอเราผมไม่สิทธิ์จะเจอกะตี 2ตี 3ตี 4
โอ้โห
ตี 5 แล้วผมก็ต้องไปขายงานตอน
เออ
8-9 โมง
อืม
ในห้องประชุมใหญ่ๆ
อือฮึ
อารมณ์มันก็จะ
นิดนึง
แต่ตอนนั้นร่างกายยังไหวอยู่ เนื้อนี่เป็นอะไรที่ผมกับแฟนชอบกินมากเลยก็จะซื้อบ่อยเนื้อแล้วแต่อารมณ์นะอย่างเช่นวันไหนที่แบบ
อืม
มีเพื่อนเยอะหน่อยก็จะกินมันหน่อย
อ่า
เพราะชิ้นหนึ่งมันแบ่งกันคนละ2ชิ้นก็เลี่ยนแล้วแต่ถ้าวันไหนกินกันเองก็จะเป็นแบบเอาแบบมันน้อยกลางๆหน่อย
แล้วอ่า โอเคโอเค
หรือบางทีก็แบบวันไหนสนุกกันหน่อยแบบอยู่กันปาร์ตี้เยอะก็ซื้อหลายชิ้นค่อยๆเรียงอารมณ์ไปอะไรเงี้ย
อ่า โอเคเอาไปทำอะไรกินคะเป็นสเต็กเหรอคะ
สเต็กครับ
อ๋อง่ายๆใช่ไหม
ใช่ พอแล้วสเต็กพอแล้ว
<chuckles>
อีกอันหนึ่งที่ชอบดูเหมือนกันคืออาหารสำเร็จ
เออเฮ้ยอันนี้น่าสนใจใช่ค่ะ
อันนี้ชอบดูเหมือนกันเป็นอาหารแบบ
แล้วแต่ละห้างมีไม่เหมือนกัน
ถูกต้อง
เออ
อาหารสำเร็จดูแล้วสนุก นี่เขาจะมีพวกเนี้ยแถวเนี้ยดูดี แถวเนี้ยดูดี แล้วก็แถวนี้มีแกง แล้วก็จะมีคั่วกลิ้งเอ๊ะคั่วกลิ้งตู้นั้นมั้ง ตู้นั้นมีคั่วกลิ้ง
อ๋อคน cooking ใช่ไหมคะ อุ้ยแสดงว่านี่กินซื้อบ่อยนะเนี่ย
ชอบเดิน
ไม่หมดเลย
ชอบเดินซุปเปอร์ชอบเดินตลาด คนไม่รู้เดินจริงจังด้วยเดินแบบบางทีเดิน2 ชั่วโมงไม่ซื้ออะไรก็มีเดินซื้อทุกอย่าง
ใช้เวลาเดินวนไปอย่างเรื่อยๆอย่างนี้
ใช่ครับแล้วก็นั่งดูอย่างเงี้ยพอได้ดูซุปอยู่ไปดูเกาหลีก็นั่งดูแล้วแล้วก็คือสนุกมากถ้าเป็นสมัยก่อนตอนที่ไปเดินดึกๆครับถ้า combo เลยก็คือเหมือนไปเดินหัวว่างๆแล้วก็ไปคิดว่าวันนี้จะทำอะไรดีนะ
อ่า
เดินไปดูไปเปิดสูตรไป
อ๋อ
จนซื้อของครบกลับไปทำกับข้าวต่อตี 3ตี 4อันนี้สนุกสุดเลยถ้าพูดว่าฮิวใจอันนี้ฮิวสุดเลยเมื่อก่อนก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมานั่งกินอะไรแบบนี้ตรงนี้แล้วก็นั่งกินกับแฟนแฟนชอบกิน oyster
อ่า
แล้วก็กินกุ้งอะไรเงี้ยถ้าเจอแถวนี้ก็ทักทายได้
อย่างนี้แสดงว่าแฟนพี่ก็ต้องเป็นคนชอบทำกิจกรรมแบบนี้เหมือนกัน
เขาชอบเดินครับแล้ววิ่งเวลาถ้าไปเมืองนอกอ่ะจุดที่ต้อง mark กันเลยว่าต้องไปคือต้องไปเดินซูเปอร์เมืองนอกไปเดินตลาดเมืองนอก
เห็นด้วยใช่
โอ้สนุกมาก ไปญี่ปุ่นเดินตลาดเดินซูเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่นโอ้โหทุกอย่างมันเหมือนแบบดิสนีย์แลนด์ของเราทุกอย่างมันแปลกไปหมดเลยครับ
เออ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  ดิสนีย์แลนด์ของผู้ใหญ่
ใช่ใช่ของดองปลาอะไรไม่รู้ซอสโอ้โหไปนั่งดูซอสทีละขวดแบบผมอยู่ 3-4 ชั่วโมงอ่ะซูเปอร์ญี่ปุ่นผมอยู่ 3-4 ชั่วโมงเวลาไปที่นู่นมันจะมีพวกโชยุ
อ่ะ
หรือมันจะมีพวกน้ำสุกี้สำเร็จ
อืม
เราก็จะดูมีหลายแบรนด์แต่ละที่ก็ต่างกันเราก็จะนั่งดูยังไง
อืม อืม
แล้วก็นั่งพยายามเปิดถ่ายสแกนที่มันเป็นไอ้ที่เป็นภาษา Google Translate อะ
อ่ะอ่ะฮะ
แล้วก็ซื้อกลับมาเพราะว่าเราขนของในเท่านั้นก็พยายามจะเลือกที่มัน เท่าที่ได้
เจ๋งจริงๆเออเออ
เท่าที่ได้ที่สุด อันนี้ดีเลยครับอย่างเช่นซอสพวกนี้ก็จะมันก็ทำงานไม่เหมือนกันหมดเลย อันนี้ตรงๆเมื่อก่อนผมชอบใช้โกงบ่อยมันเป็นน้ำซุปเข้มข้นคือเราอยากกินชาบูแบบน้ำดำหน่อยแต่ไม่ใช่แบบดำแบบสุกี้ยากี้เลยนะแบบที่มันเป็นน้ำมีสีทองๆสีอะไรดำๆหน่อยเอาเนี้ยไปผสม
โอเค
กลางคืนง่ายคือเราเทผสมน้ำปุ๊บเราจบเลย
ด้วย
แล้วก็ถ้าจะโกงนิดนึงอีกนิดนึงครับ พยายามซื้ออะไรก็ได้ที่มันเป็นเหมือนพวกมีปลาแห้งในตัว ก็เอาน้ำดำผสมน้ำเสร็จปุ๊บใส่พวกที่มันมีปลาแห้งเข้าไปหน่อยหรือมันที่เอาปลาแห้งที่บ้านใส่ก็ได้สาหร่ายลงไปหน่อยอร่อยมาก
แล้วหอมด้วยใช่ไหม
หอมแล้วก็ซื้อเนื้อไปสักแพ็คหนึ่งผักสัก
เออเออ
2-3 อย่าง
เออ
แล้วก็อุด้งแล้วก็กลางคืนตี
เออ อยู่เลย
4
<laughs> อย่างพี่โค้ดดี้รู้พวก trick ต่างๆหรือว่าซอสต่างๆมาใช้กับอะไรจากไหนคะ
ลองครับ
ลองอืม
ผมมันจะแบบอย่างนี้ค่ะเดี๋ยว อันนี้เจอกันเอาไป1 ขวด
อ่ะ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 
พอคราวหน้าก็อ้าวขวดนี้เดี๋ยววันนี้เจอกันเอาไป 2 ขวดอย่างเงี้ยผมลองมาเกือบหมดละ
อ่ะ โอเค โอ้เหรอโอ้โห
เก็บแล้วเอาขวดได้เจอกันแต่เวลาผมใช้เสร็จเดี๋ยวเท่านี้วันนี้หมดอายุ
อ่า
ก็จะโดนแฟนด่าบ้างว่าอย่าซื้อเยอะแต่มันไม่เหมือนกันน่ะ
อ่า อืมอืม
ผมไม่รู้จะอธิบายว่ามันไม่เหมือนกันน่ะแกงกะหรี่ชอบมากเลยนะแต่สมัยตอนเมื่อก่อนที่เรียนที่ซิดนีย์ก็จะซื้อยี่ห้อนี้ติดไว้
โอ้เหรอ
อันนี้ผมแกงกะหรี่เกาหลีครับ
อ๋อเหรออ๋อมันดูใสๆเนาะ
combo ตัวนี้ง่ายมากเลยเกาหลีเขาจะมีข้าวที่มันสำเร็จ อุ่นก่อนแกงกะหรี่โป๊ะโป๊ะกิน
ตีสี่
ตี 4แล้วเพื่อนก็ด่าไอ้เพื่อนที่อยู่ด้วยกัน roommate ก็จะด่าว่ามึงยั่วกูอีกแล้ว นี่น้ำมันไหมน้ำปลาเนี่ยนี่สามกระต่ายอันนี้ดีขอซื้อก่อนเลยครับ
อ๋อยี่ห้อนี้
สามกระต่ายหมด
กระต่ายก็ชอบเออ
อันนี้อร่อยอันนี้จะของตัวเนี้ยมันจะไม่เค็มโดดไป
ใช่มันมาจากจังหวัดอะไรสักอย่างเนาะอ๋อตราดเคยซื้อไปแล้วซ้ำไหมบอกอ้าวเคยซื้อมาแล้วนี่คุณนี่
ตราดครับตราด เคย ตัวพริกเกลือกับพริกไทยดำอ่ะโอ้ยซื้อตัวซื้อซ้ำเลย
พี่โค้ดดี้แล้วเวลาพี่มาเดินส่วนใหญ่พี่เดินกับใครคะซูเปอร์มาร์เก็ต
ถ้าเป็นสมัยก่อนตอนทำงานจะเดินคนเดียวครับแล้วแม่ก็เดินกับพวกแก๊งพี่ชายเพราะว่าเราจะไปฟู้ดแลนด์ก่อน เราก็ไปกินถูกและดี กินถูกและดีเสร็จปั๊บก็เดินซื้อของเข้าบ้านแบบ
อ๋อ
ผู้ชายมันจะซื้อหน่อยเฮ้ยทิชชู่หมดเว้ยห้องน้ำแชมพูหมดเว้ยไปซื้อหน่อยก็เดินเล่นกัน
อ่ะ โอเค โอเค
ปัจจุบันก็เดินกับแฟน
อ่าชอบแบบไหนมากกว่าอยากรู้
คนละแบบคนละ mood เลยครับเดินกับเพื่อนพี่ชายก็
อืม
mood หนึ่งเดินกับแม่ก็
อืม
mood หนึ่งเดินคนเดียวก็
อืม
mood หนึ่ง
อืม
เดินกับคุณแฟนก็ mood หนึ่ง
อืม
ไม่เหมือนกันเลยครับ
ตอนเดินกับแม่น่าจะสนุกนะ
สนุกแบบหนึ่ง
ใช่ไหม
สนุกเดินกับแม่สนุกแบบนึง
แม่ก็เป็นคนช็อปเหมือนกันไหม
โอ้โหเขาต้องซื้อของเข้าบ้านเนี่ย
อ่าใช่ไง
ขนมมานี่อันนี้เคยกินไหมครับ
ดินแดนแห่งขนม
เคยกินไหมบีเรดี้ตัวนี้
อุ้ยไม่เคยกินอันนี้นูเทลล่า
บาร์ผมเลี้ยงเลย
อ้าวขอบคุณค่ะได้อีกแล้ว
ลองอันนี้อร่อยครับ เชียร์
ทำไมถึงชอบอันนี้อะคะชอบนูเทลล่า
มันอยู่ใน portion ที่แก๊กเดียว
โอเค
ก็พอดีครับอร่อยอร่อย
โอเค
ถ้าเป็นสมัยเด็กๆนี่ต้องนี่เลยนะล็อกเกอร์แช่
จริงจริงต้องยี่ห้อนี้เออที่บ้านชอบซื้อติดไว้ให้เอาไว้หลอกเด็ก
ไว้ในตู้เย็น ใช่ เดี๋ยวนี้เขาชอบกินแบบนี้กันเนาะเยลลี่ไอ้เนี่ยไอ้เคยกินอันนี้ไหมฮะ
อันนี้
องุ่นเขาบอกเหมือนเต็งนะเคยกินป่ะฮะ
เคยกินที่ญี่ปุ่นมั้งใช่ไหมคะใช่อ่า
ใช่ใช่เอาไปเลยผมซื้อให้
โอเคขอบคุณค่ะแต่มันก็เพลินเนาะเวลาเราเดินแล้วเจอของที่แบบเฮ้ยอันนี้เคยกินสมัยเด็กอันนู้นเคยซื้อที่โรงเรียนอันนู้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ หรือไอ้อันนี้แบบไม่ได้กินนะกินดีกว่า
เออ
หรืออันนี้แบบซื้อไปก่อนเป็นไงฟังก็ดูไม่มีสาระเลยจริงเห็นไหมดูแต่ของ
เอามันเพลินนะมันเพลินไง
เพลินเนาะ
ใช่ไหมมันเป็นความสุขของเรา
เพลินมาก เพลินครับนี่เนี่ยเพลินสุดๆเลย
เออ
แล้วก็อีกอันที่ชอบอันนี้สามารถจะพูดถึงเขาได้ถ้าเป็นรางวัลชีวิตผมเลยคือเลส้ม
ทำไม
รางวัลชีวิตเลยอันเนี้ย
ต้องไปเรียนล็อกแผ่นหยัก
แผ่นอยากถ้ากินนี่คือแปลว่าวันนั้นแปลว่าต้องมีอะไรที่ชีวิตดีอย่างหนึ่งอันนี้
ทำไมมันรางวัลชีวิตพี่ยังไง
อร่อยอ่ะ
อร่อยรสชาติล้วนๆเลย
อร่อยมาก อันนี้อร่อยมากเนี่ยอันนี้คือถ้าวันไหนเปิดก็คือแบบอันนี้คือ
เออ
number one อันนี้คือ พูดให้เลยนะครับชอบจริงอันนี้ชอบจริงอ้าวผมซื้อให้ด้วย
อ่า ต้องถามน้องในทีมว่าจริงหรือเปล่าจริงไหมต้องมีติดออฟฟิศเออต้องมีติดออฟฟิศไหมของพวกเนี้ย
จริงข้างเลย ถ้าเป็นของที่ผมชอบมากผมจะไม่อยากซื้อเยอะ
อ่าห้ามใจไม่ไหว
ใช่
เออ
อย่าไปเห็นมันเยอะดีกว่า
พี่โค้ดแล้วอย่างเมื่อก่อนอะสมัยเด็กๆเรากินใช่ป่ะแกะขนมมามันจะเจอแบบของเล่นของสะสมอะไรเงี้ยพี่มีไหม
โอ้ มีเลยครับพวกโอเรนย่าพวกโดเรมอนไง
อ๋อ อ่าโดเรมอน
ที่มันจะสะสมแล้วแปะสมุดแล้วก็ไปแลกผมเคยไปแลกเลยนะ
ใช่ใช่ เอาเหรอได้ไหมคะ
ได้แต่ว่าโอ้โหกว่าจะแลกผมว่าขาดทุนไปเยอะเหมือนกันเพราะมันจะมีแบบสมมติมันมี160แบบ
<laughs> อืม
ไอ้159แบบหาง่ายแต่ไอ้แบบนึงอ่ะมันจะไม่มีมันจะมีแค่นั้นแหละ
อืม อ่า ใช่ มันจะมีอะไรดราก้อนบอลแซดดราก้อนบอลใช่ไหม
ใช่แล้วก็มาใช่ติดสมุดแต่นี้มันจะกลายเป็นพวกแบบแพ็กเกจแบบวันพีซ
อ่าใช่ใช่เออใช่
ยุคมันจะเปลี่ยนไปละมันจะกลายเป็นวันพีซเป็น ดาบพิฆาตอสูรการ์ตูนชื่อใหม่ๆ
โอ้จริงจริงจริงเซเยอร์อะไรเออ
ใช่ใช่อย่างพวกรุ่นเราพวกก็ต้องรอหน่อยนานๆจะมีพวกเซนเซย่าหรือดราก้อนบอลกลับมาที
จริงอะโผล่มา เมื่อกี้นี้เราไปทำกิจกรรมฮิวใจเดินซูเปอร์มาร์เก็ตกันแล้วใช่ไหมคะนี่ของกิน
ฮิวไปหนักมากยังเดี๋ยวจบถ่ายเสร็จจะฮิวต่อ
เดี๋ยวต่อ อยากรู้มีกิจกรรมอื่นอีกไหมคะที่พี่โค้ดดี้ทำแล้วรู้สึกว่ามันฮิวใจบำบัดที่เวลาพี่เครียดหรือเหนื่อยๆ
จริงๆดึกๆก็จะแบบอยู่กับตัวเองคุยกับตัวเอง
อ๋ออยากรู้คุยอะไร
แล้วแต่วันเลยครับแล้วแต่วาระบางวันก็คุยงานบางวันก็นั่งคุยถึงชีวิตบางวันคิดถึงชีวิตที่เหลืออยู่บางวันคิดถึงแบบความสัมพันธ์บางวันคิดถึงหลายๆอย่างบางวันก็ได้นั่งดูงานที่เป็น inspire ตัวเองใหม่ๆบางวันก็ได้คิดว่าอยากทำอะไร การได้อยู่กับตัวเองมันเป็นเรื่องที่ดี
แต่พี่ดูพี่จากภายนอกดูเป็นคนที่อารมณ์ดียิ้มแย้มตลอดเวลาเครียดในการทำงานหนักไหมคะ
คือผมว่าทุกคนมันมีความเครียดนะแต่ถามผมผมเครียดน้อยมากเลยอ่ะ
อ๋อเหรอคะ
ไม่รู้จะคือเรารู้อยู่แล้วว่า เราต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่าเครียดอ่ะมันแปลว่าเรารู้แล้วว่ามันมีความเครียด แล้วทีนี้เราเข้าใจแล้วว่าความเครียดมันไม่ดีเราไม่ควรจะอยู่กับมัน ผมก็จะไม่อยากไปอยู่กับความเครียดนาน
แล้วเวลามีปัญหาพี่เอามันออกไปยังไงคะ
มันจบแล้วมันจบเลยครับ
อ๋อเหรอเป็นคนตัดได้เลย
ใช่ ค่อนข้างตัดได้เลยผมว่ามันเป็นเรื่องของบทเรียนคือเราพอเราทำอะไรบ่อยๆเจอปัญหาบ่อยๆเข้าเรามองมันเป็นเรื่องปกติเลย ทุกวันมันมีปัญหา เป็นเรื่องปกติทีนี้พอเราเข้าใจมาแล้วว่ามันเป็นเรื่องปกติ เราก็ต้องดูแลมันปกติก็คือปุ๊บตัดจบเลิกแล้ววันหนึ่งเราไม่ได้มีเรื่องเดียวครับ วันนึงเรามีเป็นร้อยเรื่องแล้ว
เคยเครียดมากที่สุดถึงขั้นไหนคะ
ผมว่าตอนสมัยผมเริ่มงานสิ่งที่ผมรักใหม่ๆมันเครียด ตอนสมัยประมาณคิดถึง10 ปีที่แล้วที่ผมทำสิ่งนี้มันใหม่แรงกดดันมันสูงเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ มันต้องค่อยๆให้คนเข้าใจ ว่าเรากำลังทำอะไรเราไม่ได้ทำรายการ1 ชั่วโมง 4-5 เบรกแล้วมีโฆษณาอยู่30 วิ 15 วิแล้วนะเรากำลังทำวิดีโอเป็นก้อนๆเรากำลังจะเล่าเรื่องแบบใหม่เราใช้ภาษาแบบใหม่เราคิดแบบใหม่เราสื่อสารกับคนกลุ่มใหม่ด้วยอุปกรณ์แบบใหม่ตอนนั้นผมว่ายาก
แล้วผ่านมาได้ยังไงตอนนั้น
สุดท้ายมันคือการทำงานครับมันคือการทำงานมันก็ต้องทำให้ได้อะในเมื่อคุณรักจะทำสิ่งนี้คุณอยากให้มันสำเร็จแล้วคุณอยากอยู่กับสิ่งที่คุณรักคุณก็ต้องทำงานหนักมากหนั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 ก จนมันก็เริ่มอยู่ตัวผมก็เริ่มตอนนี้ก็สบายขึ้น
ตอนนี้เรามาถึงยุคที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากต้อง reskill upskill มีเป็น growth mindset ต่างๆพี่โค้ดดี้เองอยู่ในช่วงนี้พอดีเนี่ยมีคำแนะนำอะไรไหมกับคนที่กำลังเผชิญหน้ากับ moment นั้นอยู่
ผมอยากให้สนุกกับมันถ้าคุณหาความสนุกตรงสิ่งนั้นไม่เจอทุกอย่างเวลาจะทำอะไรมันจะดูติดขัดไปหมดเพราะมันไม่สนุกมันไม่เชื่อมันไม่ได้เข้าใจมันไม่ได้อยากทำไม่ได้อยากเรียนรู้ผมอยากให้เริ่มจากต้องสนุกกับมันก่อนต้องหาจุดที่ทำให้คุณกับมันลิงก์กันได้ก่อนแต่ถ้าเริ่มต้นแบบทำนี้ไม่ได้อยากทำ ใช้ทำสิ่งนี้ก็ไม่ได้อยากทำให้อยากเรียนรู้สิ่งนี้ก็ไม่ได้อยากทำผมว่าคุณต้องเปลี่ยนไปเลยคุณไปทำอย่างอื่นเลย
โอ้เหรอคะ
ดีกว่าผมว่าดีกว่าเพราะว่าดีกว่ามานั่งเหมือนฉุดรั้งตัวเองไว้กับสิ่งที่คุณไม่ชอบอ่ะ คุณสู้คุณไปเจอสิ่งที่คุณชอบแล้วคุณอยากทำมันผมว่า มันดีกับตัวคุณเองมากกว่าคนเราการทำสิ่งที่ชอบมันจะมีองค์ประกอบของสิ่งที่ไม่ชอบอยู่ในสิ่งที่เราชอบต้องมองก่อนว่าไอ้สิ่งที่เราไม่อยากทำมันสำคัญเท่ากับสิ่งที่เราอยากทำไหมถ้าสิ่งที่เราอยากทำมันสำคัญมากกว่าต้องทำสิ่งที่ไม่อยากทำบ้างมันเหมือนยาขม มันต้องกินบ้าง
ทุกวันนี้ความสุขของพี่โค้ดดี้คืออะไรคะ
มันจะค่อนข้างราบๆครับ ความสุขของเรามันจะค่อนข้างราบๆมันไม่ได้เวลามันสุขมันก็ไม่มากไปมันทุกข์มันก็ไม่มากไปพอตอนสุขมากก็เข้าใจว่าเดี๋ยวมันก็ไม่มีละพอทุกข์ไปเดี๋ยวมันก็หมดเหมือนกันถ้าเป็นคนก็คือคนที่ง่ายยิ้มยิ้มตลอดเวลาแล้วก็ไม่ต้องหัวเราะ
อ่า
ตะโกนโวยวายหรือไม่ต้องมานั่งร้องไห้ฟูมฟายมันคือคนที่ยิ้มยิ้มแล้วก็ผมว่าเนี่ยคือความสุขที่ดีจริงๆแล้วคนที่อยู่กับเรามากที่สุดคือตัวเราเองนะ
เออ อ่ะใช่
ผมยิ้มให้ตัวเองผมมีความสุขให้ตัวเองอยู่
เออ
ผมทำให้ตัวเองมีความสุขอยู่ ผมฮิ้วตัวผมเองตลอดเวลาใช่ไหมฮะคือก็ได้เนี่ย ถ้าคุณเข้าใจว่าตัวคุณอยู่กับคุณมากที่สุดคุณต้องเป็นคนที่มีความสุขเพื่อตัวคุณเองมากที่สุด แล้วก็ต้องทำให้ตัวเองมีความสุข ซึ่งมันดูฮิวใจมากเลยนะ
ใช่
ซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงเมื่อก่อนผมไม่เข้าใจเรื่องคำว่าสังคมผมเป็นเด็กที่อยากขับเคลื่อนสังคมอยากทำให้สังคมมันดีขึ้นอยากให้กำลังใจคนอยากจะช่วยเหลือคน แต่เราไม่ได้เข้าใจว่า วันที่เราอ่อนแอจุดแรกของสังคมจุดเม็ดแรกของสังคมคือตัวเราถ้าตัวเราไม่มีความสุขเราไม่เข้มแข็งนะคือเราไม่สามารถจะทำให้ใครมีความสุขได้เลย